สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎนะคะ ระหว่างวันที่ 15 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ การดูครั้งนี้ค่ะจะดูด้วยกัน 2 รูปแบบไพ่ยิปซีและตัวเลขนะคะ เป็นการมุ่งเน้นดูแบบดาวจรระยะสั้นๆเป็นหลักนะคะ เป็นการดูไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะ ฉะนั้นการดูครั้งนี้ค่ะไพ่ก็ดีตัวเลขก็ดีนะคะ ถ้าเป็นด้านจุดดีจุดแข็งนะคะ จุดที่ดิฉันแนะนำตรงนี้ก็สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นพลังงานลบๆเลยค่ะ เป็นจุดที่ไม่ดีตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณค่ะ เลือกรับเฉพาะด้านดีๆไว้นะคะ เรามาเริ่มดูจากไพ่ยิปซีก่อนเลยค่ะไพ่ยิปซีนะคะ จะดูด้วยกันไพ่7ใบค่ะนะคะไพ่ยิปซีนะคะ7ใบนะคะ มาดูใบแรกเลย โอ้โห เป็นไพ่ดีพอดีเลยค่ะไพ่ใบแรกค่ะสื่อสารถึงอะไรเนี่ยนะคะ อยู่ในตำแหน่งจิตวิญญาณเลย ความคิดความรู้สึกค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีที่สุดของไพ่ยิปซีนะคะ สื่อสารความโชคดีกำลังจะมาเยือนนะ ชาวราศีกรกฎนั่นเอง ไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณพุ่งพล่านไปหมดเลย ช่วงนี้คุณมักจะมีนะคะมีไอเดีย มี sixth sense มีลางสังหรณ์ แล้วเขาเรียกว่านะคะลางสังหรณ์จิตสัมผัสต่างๆกำลังออกมาเด่นชัดเลย ช่วงนี้ค่ะ คุณมักจะนะคะ รู้สึกนะคะ สดชื่นมีชีวิตชีวาเป็นพิเศษเลย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ตัวคุณเองค่ะ ชาวราศีกรกฎมักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เข้ากับคนง่ายนะคะ มีเสน่ห์เข้ากับคนง่าย ผู้หลักผู้ใหญ่รักค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจเหมือนแม่นั่นเอง มีความเมตตานะคะ เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะนะคะ และก็เป็นคนมีนิสัยร่าเริงสนุกสนานกับตัวเองเก่งค่ะ นี่คือความหมายของไพ่ใบนี้ค่ะนะคะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงด้านจิตวิญญาณก็มักจะเป็นคนที่นะคะ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีค่ะ เป็นคนที่นะคะช่วงนี้ค่ะคุณนะคะ สิ่งต่างๆมันจะพุ่งขึ้นมาในสมองของคุณค่ะ เขาเรียกว่านะคะไอเดียนั่นเองนะคะ ฉะนั้นค่ะด้านจิตวิญญาณของคุณค่ะ จะกำลังจะสื่อสารผ่านไพ่ใบนี้ว่าจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีโอกาสใหม่ข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ มาดูเรื่องแรกค่ะ เรื่องของการเงินค่ะ โอ้โห ไพ่เดอะสตาร์อีกแล้ว ฉะนั้นการเงินจะมีข่าวดี สิ่งที่คุณนะคะ เคยเหนื่อยเจอปัญหาอุปสรรคค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายเป็นในทิศทางที่ดีค่ะ ข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นมาจากตัวคุณความสามารถคุณนะคะ มาจากไอเดียความฉลาดของคุณจะนำพาให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำความโชคดีกำลังมาเยือนแล้ว ฉะนั้นสำหรับใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าคุณพ่อค้าแม่ขายค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะนะคะ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีการเติบโต มีการขยายงานกิจการของคุณค่ะ ฉะนั้นนักลงทุนช่วงนี้ค่ะ จะเป็นช่วงของการเรียนรู้ช่วงของการนะคะ ทดสอบทดลองนะคะ ศึกษาหาข้อมูลและขยับขยายค่ะ การเงินของคุณค่ะ ก็จะ ไปกับการขยายไปกับการเรียนรู้ค่อนข้างเยอะและก็มีเกณฑ์มีรายได้มาจากความสามารถของคุณฉะนั้นชาวราศีกรกฎรายได้การเงินคุณค่ะจะมาจากความสามารถของคุณเลยช่วงนี้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยค่ะนะคะใครเป็น ลูกจ้างข้าราชการค่ะก็มีเงินนะคะก็จะประสบความสำเร็จทำให้ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะมาดูต่อค่ะในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมโอ้โฮไพ่ดีอีกแล้วนะคะสื่อถึงเพื่อนฝูงสังคมค่ะช่วงนี้คุณทำอะไรก็เป็นเงินค่ะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้คนค่อนข้างเยอะมีความก้าวหน้านะคะฉะนั้นช่วงนี้คุณมักจะทำงานหลายอย่างนะคะมีการเติบโตนะคะค่อนข้างสูงเลยได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงสังคมนะคะผู้คนค่อนข้างมากฉะนั้นใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนจะประสบความสำเร็จสูงเลยเพราะจะได้รับความช่วยเหลือมีคู่แข่งคู่แข่งก็บ๊ายบายไปก่อนเลยนะคะเพราะคุณขยันนั่นเองคุณเรียนรู้ไม่อยู่กับที่และก็ปรับตัวเองเก่งนะคะตรงนี้เป็นเรื่องดีค่ะฉะนั้นก็ทำให้คนรักและช่วงนี้เป็นช่วงของมหาเสน่ห์ของคุณเลยทำให้คนช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณค่อนข้างเยอะค่ะมาดูไปต่อมาค่ะนะคะบุตรบริวารค่ะและนะคะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเจ้าที่เจ้าทางอีกฉะนั้นข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นในครอบครัวคุณที่อยู่อาศัยของคุณการเงินจะเข้ามาหาครอบครัวของคุณค่ะฉะนั้นคุณมีข่าวดีจะได้รับเงินจากลูกบุตรบริวารคุณค่ะนะคะเจ้าที่เจ้าทางให้โชคให้ลาภหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะทำบุญพาครอบครัวคุณไปทำบุญซึ่งสิ่งดีๆค่ะก็จะรับโชคก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะมาดูต่อค่ะข่าวต่อมาค่ะนะขอมาดูการพยากรณ์ต่อมาค่ะนะพยากรณ์ตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งความรักเลยนะคะใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนรักทางไกล เป็นความรักต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นค่ะสำหรับใครโสดนะคะโอ้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งต่างประเทศด้วยฉะนั้นคนโสดคุณมีเกณฑ์จะเจอคนมากกว่า1คนได้ นะคะได้มาเรียนรู้ค่ะนะคะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้เรียนรู้คุณจะเป็นผู้เลือกนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะข่าวดีสำหรับคนโสดจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะสำหรับใครที่มีความรักแล้วความรักมีความก้าวหน้า ดีค่ะมีเกณฑ์ดีนะคะมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานกันด้วยนะคะสำหรับใครที่แต่งงานอยู่แล้วความรักดีมีความมั่นคงในความรักครอบครัวนะคะครอบครัวมีแต่ความรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะนะคะมาดูในเรื่องของการงานบ้างช่วงนี้การงานอาจจะเป็นช่วงของการขยันก็อาจจะทำให้คุณค่ะโอ้โฮเหนื่อยเป็นพิเศษเลยเพื่ออะไรเพื่อความเติบโตเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณค่ะช่วงนี้คุณอาจจะทำงานหนักไปหน่อยอย่าลืมพักผ่อนนะคะบ้างนะคะช่วงนี้นะคะสำหรับใครเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้งานอาจจะมีทั้งโอ้โฮขยายกิจการนะคะไปทั่วโลกเลยนะคะบางทีขยายกิจการมีงานหลากหลายงานก็อาจจะทำให้คุณไม่ค่อยได้พักผ่อนอย่าลืมพักผ่อนนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างช่วงนี้งานมีทั้งงานลากงานราษฎร์งานหลวงนะคะช่วงนี้งานหนักเลยนะคะ มาดูไพ่ใบสรุปกันค่ะไพ่ใบสรุปเป็นยังไงสรุปแล้วโอ้โฮ happy ทุกเรื่องเลยนะคะไพ่ดีอีกแล้วฉะนั้นหมายความว่างานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดีมีความก้าวหน้าหมดเลยมีแต่เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะโอ้โฮสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะปรากฏว่าเป็นไพ่ดีทั้ง7ใบเลยนะคะถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะไพ่ดีทั้ง7ใบเลยนะคะนี่ก็ไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่ดีเลยนะคะฉะนั้นชะตาในช่วงเดือนนี้ค่ะจะมีแต่ข่าวดีเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่นะคะจะเกิดขึ้นตัวคุณเองก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะนะคะอย่าลืมนะคะพักผ่อนบ้างอย่าลืมหมั่นทำบุญนะคะบุญที่ดีที่สุดคืออะไรทำบุญกับตัวเราเองก็คือจิตเราค่ะสงบจิตบ้างพักผ่อนจิตบ้างทำสมาธิค่ะนะคะการพักผ่อนจิตก็คือการทำสมาธิให้จิตสงบบ้างนะคะมาดูในเรื่องของนะคะดาวกันบ้างค่ะในส่วนของดาวที่เดินนะคะอาจารย์จะมุ่งเน้นดูดาวที่เดินเป็นหลักเลยนะคะที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตานะคะมาดูนะคะดาวที่มีอิทธิพลค่ะนะคะส่งผลคือดาวพระเกตุดาวมฤตยูตกในลาภะโชคลาภการเงินค่ะนะคะและก็มีดาว นะคะดาวราหูยังมีอิทธิพลอยู่นะคะเพราะดาวราหูเดินตั้งแต่เดือนที่แล้วเดินต่อไปจนนะคะ18เดือนค่ะและตกอยู่ในสุภะด้วยนะคะสุภะคืออะไรสุภะนะคะเป็นตำแหน่งความรุ่งโรจน์ความสำเร็จนะคะและนะคะเป็นตำแหน่งที่นะคะถ้าเกิดคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกลจะรุ่งเรืองนะคะและนะคะรุ่งเขาเรียกประสบความสำเร็จสูงทำงานต่างประเทศทำงานทางไกลทำงานเทคโนโลยีออนไลน์ค่ะเพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลนะคะราหูเนี่ยถ้าเกิดคุณโฟกัสจิตค่ะเกาะติดงานนั้นเรียนรู้และก็เกาะติดคุณจะประสบความสำเร็จสูงค่ะเพราะราหูจะส่งผลแบบทวีคูณโดยเฉพาะนะคะเมื่อคุณเข้าไปโฟกัสกับมันค่ะนะคะถ้าโฟกัสด้านดีก็ส่งผลด้านดีค่ะถ้าโฟกัสไม่ดีก็อาจจะเป็นด้านไม่ดีเข้ามานะคะเพราะนี่คืออิทธิพลราหูฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าราหูโฟกัสด้านไหนคุณสำเร็จด้านนั้นค่ะคุณก็เลือกเฉพาะที่เราต้องการให้มันสำเร็จพอค่ะอะไรที่เราไม่ต้องการอย่าไปโฟกัสมันนะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะ มาดูต่อค่ะดาวอะไรต่อมาคือดาวอาทิตย์ค่ะเป็นดาวการเงินของคุณมันย้ายค่ะดาวอาทิตย์ย้ายค่ะส่งผลอะไรส่งผลหุ้นส่วนบุตรบริวารค่ะกระทบบุตรบริวารคุณการเงินคุณค่ะนะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนค่ะเพราะดาวย้ายครั้งนี้นะคะให้อะไรให้ไอเดียความฉลาดของคุณเนี่ยแหละจะนำพาให้คุณได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำค่ะความฉลาดเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงความฉลาดความคิดสร้างสรรค์นะคะและยังหมายถึงอะไรอีกนะคะยังหมายถึงโอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะนะคะฉะนั้นนะคะชาวราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ มี โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณค่ะจะเกิดขึ้นกับคุณมาพร้อมเงินค่ะโชคลาภการเงินก้อนใหญ่ค่ะฉะนั้นใครลงทุนใครค้าขายรุ่งเรืองนะคะช่วงนี้โดยเฉพาะทำงานผ่านเทคโนโลยีออนไลน์จะประสบความสำเร็จสูงมีดาวพระพุธเป็นดาวแห่งความนะคะสำเร็จในเรื่องของออนไลน์ค่ะนอกจากนี้มีดาวพระเกตุเรื่องออนไลน์เทคโนโลยีเช่นเดียวกันค่ะนะคะนะคะมาดูนะคะลาภะเนี่ยมีดาวประจำคือดาวพระศุกร์มีดาวพระเกตุดาวมฤตยูค่ะกุมอยู่ในลาภะส่งผลต่ออะไรนะคะส่งผลต่อเทคโนโลยีออนไลน์คุณทำงานเทคโนโลยีออนไลน์ประสบความสำเร็จและ นะคะจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติด้วยเพราะออนไลน์ของคุณเทคโนโลยีมันสามารถไปได้ทั่วโลกฉะนั้นใครค้าขายใครทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์ค่ะคุณก็ มีเกณฑ์ที่ ผลิตภัณฑ์สินค้าคุณค่ะนะงานของคุณเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกได้นะคะโด่งดังประสบความสำเร็จสูงมีโชคมีลาภทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำได้ค่ะเพราะมันตกลาภะคือโชคลาภการเงินค่ะนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะมาดูนะคะ ราศีกรกฎมีดาวประจำคือดาว จันทร์เจ้ามหาเสน่ห์นะคะดาวแห่งพระแม่ดาวแห่งความเมตตาดาวแห่งคนที่นะคะเป็นคนที่อ่อนนะคะ ปรับตัวเองอ่อนน้อมถ่อมตนปรับตัวเองได้นะคะและก็เป็นคนที่นะคะจิตใจดีงามนั่นเองนี่คือด้านดีค่ะนะคะฉะนั้นเนี่ยดาวจันทร์กับดาวแห่งแม่น้ำดาวแห่งแม่น้ำค่ะใจเย็นดาวแห่งนะคะคนที่มีจิตใจดีค่ะนะคะชอบช่วยเหลือคนนะมีดาวที่เล็งมาค่ะเป็นดาวเสาร์ค่ะดาวเสาร์เป็นดาวแห่งขยันนะคะ ตั้งใจทำงานก็จะประสบความสำเร็จค่ะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่มีระบบระเบียบค่ะซึ่งมีนะคะเป็นภพปัตตนิคู่ครองเล็งมาที่นะคะเล็งมาที่ ลัคนาของชาวราศีกรกฎอยู่แล้วนะฉะนั้นชาวราศีกรกฎมักจะมีเสน่ห์ไม่ขาดคู่ครองนะคะใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะมีคู่ครองเข้ามาค่ะนะคะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะบางครั้งคุณมักจะชอบคิดนะคะเรื่องคู่ครองนะคะหรือกังวลเรื่องคู่ครองค่ะนะอย่าไปคิดมากค่ะคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนรักเข้ามาหลายทางเลยนะเพราะคุณมีเสน่ห์ช่วงนี้ต่างชาติกำลังจะเข้ามาคนโสดค่ะนะคะสำหรับใครโสดนะคะ มาดูนะคะในเรื่องของงานเงินความรัก3เรื่องนี้ค่ะเจาะไปเลยค่ะนะคะมาดูเรื่องแรกก่อนเลยคือเรื่องของการงานกัมมะค่ะกัมมะตกอยู่อะไรกัมมะค่ะของชาวราศี กรกฎค่ะกัมมะตกอยู่ในดาวพฤหัสเล็งมาที่พันธุด้วยนะคะดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะและก็มีโยกกันกับนะคะ มีโยกกันกับอะไรดาวอาทิตย์อีกนะคะ และก็มีดาวพระเกตุดาว ราหูเข้ามาเกี่ยวข้องอีกส่งผลด้านอะไรการงานของคุณค่ะมักจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติทางไกลต่างถิ่นค่ะจะประสบความสำเร็จสูงการงานคุณนะคะฉะนั้นการเงินงานของคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะคะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงค่ะนะคะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ที่ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติทางไกลนะคะและถ้างานที่คุณทำอยู่นะคะทำเกี่ยวกับออนไลน์เทคโนโลยีค่ะจะประสบความสำเร็จสูงนะคะ ฉะนั้นคุณจะช่วงนี้คุณจะมีไอเดียความคิดเฉลียวฉลาดในการหาเงินมากเลยค่ะนะคะอิทธิพลของดาวอะไรดาว พฤหัสบวกกับราหูค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะการงานของคุณค่ะนะคะยังเกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์อีกซึ่ง ตกอยู่ในภพกรรมกดุมะคือการเงินเลยฉะนั้นการเงินคุณค่ะก็จะไปเกี่ยวข้องกับงานนะคะความสำเร็จการเจรจาอะไรประสบความสำเร็จนะคะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาในเรื่องของการงานนะคะฉะนั้นงานของคุณค่ะก็มักจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะก็นำพาเรื่องการเงินเข้ามาด้วยนะคะมันจะโยงใยกันนะคะฉะนั้นการงานค่ะโดยเฉพาะหากคุณทำงานเทคโนโลยีออนไลน์ต่างชาติต่างภาษาถิ่นจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงสำหรับใครที่ทำงานเป็นลูกจ้างข้าราชการเป็นยังไงข้าราชการลูกจ้างช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ดีคุณขยันเจ้านายเห็นผลงานค่ะนะคะฉะนั้นให้ทำงานตั้งใจทำงานเต็มที่เลยคิดๆบวกๆไว้ค่ะลุยๆคุณก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเจ้านายเห็นผลงานมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะนะคะฉะนั้นถ้าเรา ขยันคุณก็ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณนะไปโฟกัสผิดทางก็อาจจะนะคะทำงานเกิดความผิดพลาดได้ฉะนั้นโฟกัสให้ถูกทางค่ะนะคะในเรื่องของการงานค่ะมาดูต่อค่ะในเรื่องของการงานโดดเด่นแล้วยังมีอะไรเกี่ยวข้องกับงานอีกนะคะงานยังเกี่ยวข้องกับ นะคะเพื่อนฝูงสังคมด้วยเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องด้วยค่ะคุณอาจจะได้ญาติพี่น้องอาจจะเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณให้การงานคุณประสบความสำเร็จและก็เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงด้วยมีดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์นะคะคือดาวการเงินค่ะดาวแห่งการเงินฉะนั้นนะคะเพื่อนฝูงนะคะช่วยเหลืองานคุณค่ะนะคะรวมถึงนะคะการทำงานที่เกี่ยวกับผู้คนค่ะเขาเรียกว่าสังคมก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเจรจาต่อรองใดๆช่วงนี้ก็มักจะทำเงินให้กับคุณโดยเฉพาะหากคุณใช้คำพูดในการไปหาเงินจะประสบความสำเร็จได้เงินเป็นกอบเป็นจำเป็นกอบเป็นกำจากการพูดของคุณนะคะฉะนั้นนะคะคำพูดก็คือดาวพระพุธค่ะส่งผลต่อความสำเร็จได้เงินให้กับคุณนั่นเองนอกจากนี้ดาวพระพุธยังหมายถึงเทคโนโลยีอีกนะคะฉะนั้นหากคุณทำงานที่ นำเทคโนโลยีเอามาช่วยในการทำงานคุณค่ะก็จะทุ่นแรงและจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องของงานส่วนเรื่องของเงินค่ะโชคลาภมีดาวพระเกตุมฤตยูออนไลน์ฉะนั้นหมายความว่างานคุณนะคะมันเกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินคุณโชคลาภเงินคุณค่ะจะมาจากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าเกื้อหนุนฉะนั้นก็หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะเพื่อนะคะให้บุญมันไปชนกันค่ะดึงดูดกันเข้ามาค่ะทำให้คุณได้รับเงินก้อนโชคลาภ มันก็จะยิ่งมาไวขึ้นทวีคูณขึ้นค่ะช่วงนี้นะคะหมั่นทำบุญทำทานตามกำลังของคุณหรือทำบุญง่ายที่สุดก็คือสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิที่บ้านคุณก็ได้และก็อธิษฐานจิตค่ะก็เป็นกระแสบุญค่ะก็จะหนุนให้คุณมีโชคมีลาภมากขึ้นค่ะตรงนี้นะคะมีสอนกันทุกศาสนาเรื่องกระแสบุญนะคะและเดี๋ยวนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์อีกนะคะในเรื่องของพลังงานในตัวเราก็คือคลื่นอารมณ์ความรู้สึกค่ะคลื่นปีติคลื่นเบิกบานนี่แหละคือคลื่นพลังบุญในตัวคุณค่ะนะคะมาต่อค่ะนะฉะนั้นโชคลาภการเงินคุณมาจากบุญเก่ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความขยันของคุณค่ะนะคะมาจากต่างประเทศมาจากงานคุณค่ะนะคะความฉลาดของคุณค่ะนะคะความมีเสน่ห์ของคุณนำพาได้ให้คุณได้เงินให้ได้ทรัพย์คนอุปถัมภ์ค่ะนะคะนี่ก็คือด้าน เงินและงานค่ะอาจารย์อ่านเร็วหน่อย เร็วหน่อยค่ะนะคะมาต่อค่ะด้านคู่ครองค่ะ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามาต่างชาติทางไกลต่างถิ่น สำหรับคนที่มีความรักมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานสำหรับคนที่แต่งงานแล้วความรักความสัมพันธ์ที่คุณแต่งงานกันแล้วมีความนะคะจะเกื้อหนุนกันให้เกิดครอบครัวคุณค่ะมั่นคงมากขึ้นมั่นมากขึ้นค่ะมีเกณฑ์มีทรัพย์สินมีเกณฑ์มีอสังหาริมทรัพย์หมดหนี้หมดสินด้วยสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะฉะนั้นนะคะพาครอบครัวไปร่วมกันทำบุญค่ะนะยิ่งใกล้จะสิ้นปีแล้วทำบุญสวดมนต์ข้ามปีทำบุญที่เป็นสิริมงคลค่ะหนุนนะคะหนุนชีวิตครอบครัวคุณค่ะก็จะทำให้ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองนะคะมีแต่ด้านดีๆเกิดขึ้นนะนี่ก็คือการพยากรณ์ค่ะนะคะอาจารย์ก็มักจะอ่านเร็วนะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับการพยากรณ์ในคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ค่ะนะ ถ้าเป็นพลังงานดีก็สามารถรับเอาไปปรับไปใช้ได้ค่ะถ้าเป็นพลังงานไม่ดีไม่ชอบเลยก็ทิ้งไปเลยนะคะให้เลือกรับแต่ด้านดีๆไว้ค่ะ อาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์เนาะช่วงนี้อาจารย์มีเปิดคอร์สออนไลน์สำหรับหมอดูไพ่ยิปซีค่ะใครสนใจอยากหารายได้เสริมนะคะชอบการดูโหราศาสตร์ชอบไพ่ยิปซีนะคะ คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณชอบและไปสร้างรายได้ได้นะคะเพราะเดี๋ยวนี้ค่ะหมอดูทำนะคะทำออนไลน์หาเงินง่ายมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเพราะยุคนี้คุณนะคะเรียนนะเขาเรียกว่าลงทุนครั้งเดียวค่ะลงทุนความรู้ค่ะและมันติดตัวตลอดชีวิตเลยและเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคดิจิตอลคุณมาเป็นหมอดูออนไลน์ค่ะทำช่อง YouTube Facebook TikTok ค่ะคุณก็สามารถดัง อย่างรวดเร็วได้นะคะและรายได้ยุคนี้มันมีรายได้หลายช่องทางมากไม่เหมือนกับ อาจารย์เมื่อประมาณ10ปีนะคะยุคนี้รายได้ออนไลน์อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะค่าโฆษณาค่ะคุณแค่ทำคลิปให้คนดูฟรีเนี่ยคุณก็ได้ค่าโฆษณาแล้วค่ะไม่ต่ำกว่าหลัก5บางทีถึงหลัก6เลยอยู่ที่คุณขยันทำไหมปั้นตัวเองให้คนรู้จักนะคะให้คนรักเนี่ยแหละตรงนี้เนี่ยแหละจะทำให้คุณมีรายได้ค่ะอย่างอาจารย์เนี่ยเอาแบบนะคะเล็กๆน้อยๆของอาจารย์ยังหลัก5เลยฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมือใหม่คุณจับได้แน่นอนค่ะนะคะว่า ฉะนั้นเนี่ยในคอร์สนี้ค่ะ จะมีสอนการทำงานออนไลน์ให้ด้วยค่ะ การเป็นครูสอนหมอดู การทำงานออนไลน์ ที่จะทำให้คุณมีรายได้ทำแบบไหนนะคะ เทคนิคอะไรที่อาจารย์ทำแล้ว ประสบความสำเร็จที่อาจารย์ทำแล้วทำได้เงินได้จริงค่ะ ก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ด้วยค่ะนะคะ ในคอร์สออนไลน์นะคะ ก็จะมีสอนในการเป็นครูสอนหมอดูค่ะ การจัดคอร์สออนไลน์จะสอนหมอดูแบบไหน และก็การทำงานออนไลน์ทำแบบไหนที่จะทำให้คุณภายใน 1 เดือนมีคนมาติดตามค่ะ เพราะอาจารย์ทำช่องนี้ค่ะ 1 เดือนค่ะนะคะ ไม่ถึงเดือนดี คนติดตาม 3,000 ค่ะนะคะ 1 เดือนเต็มค่ะ อาจารย์จำได้ว่า 1 เดือนเต็มเนี่ย คนติดตามประมาณ 5,000 คน 3 เดือนค่ะ 10,000 กว่าคนค่ะ ฉะนั้นคุณก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะคนไทยเราชอบหมอดูถึง 20-30% เลยนะคะ นี่คืออาชีพในยุคที่คนกำลังต้องการหมอดูเราสามารถไปช่วยเหลือคนได้นะคะ เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ใครสนใจคอร์สออนไลน์ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ช่วงนี้ราคาพิเศษมาก เพราะสอนถึง 3 หลักสูตรเลย สอนเรื่องจิตวิทยาด้วยค่ะ สอนเรื่องพลังจิตกับไพ่ยิปซีในหลักสูตรที่ 3 ด้วย ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ราคาณตอนนี้ค่ะอยู่ที่ 1,999 นะคะ ราคามีปรับขึ้นนะคะ มีการปรับขึ้นต่อเนื่องนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการโปรโมทค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ